เฮ้ย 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 ครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับผมช่องพลายชัยมงคลนะครับ วันนี้นะครับผมมีเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ พา พี่ชายมาหาน้องชายนะครับ ตะวันน้อยร้อยลีลานะครับ ใจเอ้ยโอ้ ตะวันเอ้ย เฮ้ยบอกน้อยๆมึงคือแล่นเถอะว่าหันนะฮะ โอ้โหคึกคักแล้วนะครับฟื้นตัวได้แล้วนะครับ มาอยู่ที่นี่จะ1 สัปดาห์แล้วนะครับ ย่างไปใส่
เอาแม่ไปใส่ ไปตรงกลางน่ะ
นี่นะครับผม ตะวันน้อยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยพร้อมบวกแล้วนะครับ โอ้ เป็นบ่าวแล้วบ่ได้พอกัน2-3 มือเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยพร้อมบวกครับผม ดูครับแม่ๆนะครับเฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ตะวันนี่ลืมกันแล้วนะครับผม ฮะ ฮะลืมกันแล้วติฮะ ฮะ พ่อน่ะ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 ว่าวะว่าวะ ลืมกันและบ่ฮะ ลืมกันและบ่โอ้ โอ้ลืมกันและบ่ ลืมกันและบ่
แล้วไปยังไปทางนุ่มนกมันอีกนี่แหละ
นี่นะครับผมพี่ชัยก็ได้รออยู่บนรถแล้วนะครับ นี่พี่ชัยจะมาหาน้องตะวันนะครับเดี๋ยวเราลงรถกันเลยนะครับ เอามาพี่ชัยมาลงมาไปหาน้องตะวันหน่อยเร็วเร็วเร็วลูกเร็ว มาเร็วมาเร็วมา <coughs> มาเร็วมาลูกมา มาเร็วมาลูกมาพี่มา เฮ้ มาเร็ว มามา โอ้พ่อหนุ่มร่างยักษ์ของเรานะครับ โอ้รีบมากเลยนะครับผม ไป เฮ้ยเร็ว เล่นออกไป นู่นนะครับผมโอ้โหรีบมากเลยนะครับผม รีบไปหาน้องนะครับ ตาตั้งมาเลยนะครับนู่น น้องอยู่นู่นไป เร็วเร็วเร็ว ไปลูกพี่ชัยมาแล้ว เฮ้ย อ้าว โอ้แม่กำไรหันตูดให้เลยนะครับ แม่กำไรนะครับผม นี่พี่ชัย ขาที่ห้าออกแล้วนะครับ เอา เอาเอา เดี๋ยวจะเฝ้าคุ้มนะจะเฝ้าคุ้มละ เออ นี่นะครับ โอ้พิสูจน์กินอย่างเดียวเลยครับพี่ชัย นะครับแค่ได้แล้วลงไปแล้ว อยู่ด้วยกันนะครับกับพี่ชัยโอ้ หล่อเล็กหล่อใหญ่นะครับ เฮ้ยมายืนเฮี้ยงกันครับเจ้าบ้าน เสียงแดด นี่นะครับ อยู่กับน้องแล้วนะครับ ครั้งแรกนะครับที่ได้เจอกัน กินขนมปิ๊บนะครับกินขนมปิ๊บ กินเก่งทั้งคู่เลยนะครับ เบื้องงานหน่อยๆเพิ่นไหมอี หน่อยๆจะได้กินเก่งเถอะ นี่แม่กำไรแม่กำไรก็อยากกินเหมือนกัน ให้กินน้ำแน่โอ้ย
จับเนี่ยจับก่อน
เฮ้ย โอ้อาปากโลเลยอ่า เพื่อนเพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะ
โอ้ยกูไม่อยากจะกินเลยต้องแย่งหมด
แม่กำไรหิวนะครับหิวมากนะครับ
แหม
ตะวันน้อยนี่ได้เปรียบเพื่อนนะครับ งาม เฮ้เนาะ เฮ้ยใช่ อยู่เคียงหน้าค้อมตากันนะครับสามเชือกเลย แม่กำไรเงินน้องตะวันกับพี่ชัยครับโอ้ ไว้ นี่นะครับ โอ้เหมือนพ่อลูก เหมือนพ่อแม่ลูกเลยนะครับ เอาพี่ชัยเอา โอ้ตะวันน้อยนะครับเอาสัมผัสพี่ชัยก่อนลูก ชัยมานี่มา ชัยมาหาน้องมาเลยมาชัย ชัยมานี่เร็ว เฮ้ย เอาดูเหมือนพ่อลูกเลยนะครับ เออไม่มีนมพี่ชัยไม่มีนม <laughs> ตะวันน้อยนะ ชัย แน่ แน่เวียน ตะวันหวงแม่นะครับผมพี่ชัยนี่ก็จะ ป้องอย่างเดียวเลยครับถอย ถอยเอา เอานี่ ถอย พี่ชัยนี่สนใจแม่กำไรอย่างดีเลยนะครับผมดูนะครับ ดูนะครับเฮ้ย ใช่ถอย นะจะดึงหางน้องนะลูกโอ้โหคึกมากเลยนะครับ ตะวันเอ้ย ถอยลูกถอย ตะวันร้องทำไมลูก ไม่มีใครสนใจผมเลย โอ้เหมือนพ่อแม่ลูกเลยนะครับผมเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยนะครับ ถอยใช่ถอย หอมน้องก่อนหอมน้องก่อนนั่นหอมน้องก่อนเร็วๆ ถอยถอยมา มาดิมา เอา เอา ครับผม ก็ต้องขออนุญาตนะครับผม ยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้เสมอมานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับให้กับช่องพลายชัยมงคลด้วยนะครับผม สวัสดีครับ